สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีสองพันยี่สิบห้า กินข้าวแลง ปีใหม่ ก็กินเมนูใหม่ ว้าวบ่ได้กินตำบักหุ่งเลยเด้พี่น้อง กินอาหารญี่ปุ่น นี่ ไฮโซ ไฮโซ นี่ <laughs> พี่น้อง กินอาหารไฮโซหูยอายท่วนๆเลย อือหือ พี่น้อง เขาก็บรรยากาศคักเนาะ เริ่มต้นใหม่วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราปีใหม่ เริ่มต้นด้วยอาหารไฮโซญี่ปุ่น <laughs> อายท่วนๆเลยพี่น้อง <laughs> อือหือ มีสองอย่างเลยเนี่ยพี่น้อง ปิ้งปลาหมึกโลละพัน ลูกชายซื้อมาฝากโลละพัน ครึ่งโล สี่ร้อยเก้าสิบห้าแม่พะนะก็ตกโลละพันแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ย รุดกระติ้งเดียวก็ไม่ได้พี่น้องเสียดาย <laughs> โลละพันโลละพันไม่ธรรมดา อาหารวันนี้มีแต่อาหารไฮโซ <laughs> สองตัวนี่ก็ ห้าสิบบาทแล้วได้พี่น้องก็ธรรมดา หืมอืม โลละพันเนาะ หืม <laughs> ไม่อยากจะพูด ไฮโซ อืมดูรสชาติพี่น้อง แซ่บ จริงๆตัวเดียวกับพ่อเหรอพี่น้อง ตัวเดียวมันก็สิยอมคักแท้ย่านบ่อิ่ม สองตัวซะเนาะ <laughs> ทั้งมาม่า ทั้งอาหารไฮโซญี่ปุ่นทั้งเอ่อปลาหมึกโลละพัน เริ่มต้นใหม่วันใหม่ปีใหม่ อืม หอมหอมพี่น้อง มันบอกว่าถือพี่น้อง มันแซ่บอ่ะ มันบอกว่าถือ อืม นึกนึกกันปลาหมึกอย่างมันโลละพัน มากินแล้วมันเนาะพี่น้องเนาะสุดยอด เก็บผักกระถินมาว่าสิตำบักฮวงอือหยุดซะเนาะแต่แบบกินกระดอกกระเดียปีใหม่กินเนี่ยพี่น้องไม่รู้ ผักกระถินมันแก่พอดีพอดี หมุนสอยซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง ได้เห็ดกระด้างมาแล้ว ของมากนะ กินไหนเอื้องก็ อาหารญี่ปุ่นกับผักกระถินแก่ <laughs> เตะหัวเลยพี่น้อง <laughs> กินอาหารญี่ปุ่นกับผักกระถินแก่ ก็แซ่บคือเก่า อืมยอมเอาพี่น้องยอมเอา อืม บอกว่าถือว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติแซ่บ อันนี้เป็นว่าบ่เคยกินนี่ก็ได้แซ่บหลาย <laughs> ไฮโซ นี่แหละเทศกาลพี่น้อง <laughs> ลูกชายซื้อมาให้ซื้อนมหลายอย่างพี่น้องอืมมันก็มันเหมือนแรงกับเขามาอีกพี่น้องลูกชายเนาะอืมอืมของฝากดูพี่น้องอืมอืมนมยังกับพี่น้องเพียของฝากลูกชายเพียพี่น้องอืมยังอีกอ่ะพี่น้องเพียโอวัลตินแหละพี่น้องของฝากจากลูกชายดีใจมีความสุขพี่น้องกินของน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออืมอืม <laughs> โซ่พี่น้องอีกก่อน <laughs>